ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับผม อ่า ในช่องณเมืองเดชพระเครื่องแบ่งปัน ก็วันนี้ก็จะมีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ อ่านครสวรรค์ พร้อมกล่องเดิมๆ อ่า ทุกเหรียญมากล่องเดิมๆ วันนี้ก็จะมีมาแบ่งให้ เอาไปเก็บสะสมกัน อ่า อย่างเงี้ย เห็นไหม เหรียญสวยเดิมๆ เหรียญไม่ได้ใช้ เดิมๆเลยมาแบ่งให้ในราคาไม่แพงครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหลวงพ่อพัฒน์อ่า อย่างเงี้ย กล่องเดิม อืม เหรียญ สวย อ่าเหรียญสวยเลย ต่อโค้ดทุกเหรียญ โค้ดมีสองสามโค้ดด้วยหลวงพ่อพัฒน์จัดว่าเป็นพระที่ต่อโค้ดเยอะมาก ต่อโค้ดสวยอ่ะอย่างเงี้ย อ่ะ อย่างเงี้ย อ่า ก็ จะเป็นเหรียญคล้ายๆกัน แต่ต่างกันที่ ปั๊มโค้ดนะครับ อ่า เพราะแต่ทุกเหรียญจะมีรันโค้ด อ่า ก็แต่ละเหรียญก็จะมีโค้ดของ เหรียญเนาะ อ่า ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนก็ไม่ควรพลาดเนาะ จังหวัดนครสวรรค์มาขายให้ในราคาไม่แพง พร้อมกล่องเดิมๆเลย อ่า เอาไปเก็บสะสมกันได้ครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งกัน ทั้งหมด อ่า เจ็ดกล่อง อ่ากล่องนะ กล่องเดิมๆเลย อ่า เจ็ดกล่อง เก็บสะสมกันได้หลวงพ่อพัฒน์ อ่า ก็ใครที่ชื่นชอบ ก็ ทักมาใต้โพสต์เนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ